พี่ออสครับ ปรับหัว สายยางครับหันไปทาง ท้ายนิดนึงได้ไหมฮะทางท้ายทางทางจอทางจอ ต้องการให้มันติดแท่นขาวๆแท่นล้อฮะนิดนึง
ติดไอ้แท่นเรือไอ้แท่น
อ่าโอเคพี่ออสโอเคโอเคเลย อ่ะพร้อมครับ
พร้อมนะคะ
พร้อมนะคะ ห้า สี่สามสอง
ลั่น
กลางสายธารา เรือน้อยลอยลำเรื่อยมา
จันทร์กระจ่างฟ้างามจับใจ
ใหญ่หนอทำไม ข้าจึงรัก นางได้
แปลกใจความรักนี้เป็นเช่นไร
ใจหนอหัวใจ มันหวั่นไหวในสายตานาง กลางสายธารา เมื่อแรกที่ได้พบ สบตา ส่งภาษา แห่งรักสลักใจ ส่งภาษาแห่งรัก สลัก ใจ
ครับครับ พี่เก่ง
เทค
พี่เก่งเรือมันนิ่งป่ะฮะ